อัปเดตจ้า ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานมาทำงานวันที่สามนะทุกคน <laughs> เมื่อยพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ตีห้าสี่สิบนาที ถึงแล้วที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ที่เก่าเวลาเดิมจ้ะไป ล็อก ล็อกจักรยานแล้วพี่น้อง ไปเข้างาน มื้อนี้ออกมาแตะเช้าจ้ะ ปั่นไปน้ำเมื่อย ขึ้นภูกระจูงเอา <laughs> แต่ว่าบรรยากาศดีพี่น้อง บ่หนาวแห้งดอก เข้างานไป <laughs> ประตูนี่มันก็แปลกๆเด้พี่น้อง <laughs> ก็ ต้องถอยหลังไปก่อน ไปจ้ะ เลิกงานแล้วพี่น้อง กำลังปั่นจักรยาน กำลังจะปั่นจักรยานคู่ใจกลับบ้าน <laughs> แต่มาเห็นมาเห็นดงผักเสียนพี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งนี่ นี่ดูสิ อุ้ยผักเสียนมันบ่พี่น้องนี่คือไม่แต่เบิ่ง ผักเสียนกำลังออกงามๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ดอกอวบๆมีแต่ยอดอวบๆจ้ะ แต่ว่าไคซ่าไม่ได้เก็บนะ อ่อนซ่อนเพิ่นกำลังเกิดไงก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เยอะมากเลยเด้ เยอะมากจ้ะ เป็นป่าเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยเด้จ้ะ อันนั้นผักหนามผักอันนี้ผักตำแยนะพี่น้องน่ะ ไปต่อยบ่ได้เด้นะมันกัดเจ็บน่ะต้นนั้นนั่นน่ะจ้ะ นู่นแต่ว่าอันนู้นน่ะผักเสี้ยน มีแต่ผักเสี้ยนสวยๆเลยนะทุกคนเบิ่งแน่ล่ะ กำลังออกแล้วจ้า แต่ว่าไข่สามบ่เคยเก็บเด้อพี่น้องเห็นแต่เพิ่นเห็นเพิ่นเก็บนะก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งมีแต่ยอดสวยๆเด้อพี่น้อง ยอดสวยๆอวบๆเบิ่งแน่ล่ะ อวบๆพุ่นน่ะ เต็มเลยเด้อพี่น้องแม่นแต่มีแต่ปลาผักเสียนทั้งนั้นเลยนี่ แล้วก็ แล้วก็ผักอันนี้ก็มีนะ ฟันสิงโตนะพี่น้อง เป็นดงเลยเด้อพี่น้อง นี่จะเอาให้ดูฟันสิงโตนี่ นี่นะ เนี่ยฟันสิงโตจ้ะ เกิดเต็มเลยพี่น้องนะนั่น นู่นก็ใช่ฟันสิงโต ดงผักเสียนดงฟันสิงโตพี่น้อง นู่น นั่นก็ใช่หมดเลยนะนู่นนู่นนะฟันสิงโตทั้งนั้นเลยทุกคน เนี่ยใช่เมฟันสิงโตทั้งนั้นเลยพี่น้องมึงนะ เกิดตามแนวนี่แมนหมดเลยจ้ะนี่แครอทป่าใช่ไหมเนี่ย เคยเห็นเพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายคน เพิ่นกะเอาลงเนาะพี่น้อง แครอทป่าเพิ่นว่าอันนี้อุ้ยเบิ่งยอดอวบๆพี่น้อง หลายจ้ะแครอทป่าเอา <laughs> ไคซ่ากะปั่นจักรยานมาพ้อแครอทป่าก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งจ้านี่พุ่นน่ะ หลายเด้พี่น้องเกิดนำทางเต็มเลยจ้ะมันภูเขาหน่อยเนาะนี่โอ้ยเบิ่งอวบอวบผักป่าพี่น้องแต่ว่าไข่สาบ่ค่อยเก็บดอกจ้ะออนซ่อนเห็นเพิ่นงามเนาะนี่ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งแน่ล่ะเป็นดงเลยพี่น้องนี่ดงแครอทป่าเด้นี่พี่น้องพุ่นนะแซวเลยเยอะแยะเลยโอ้ยเป็นป่าเลยพี่น้องเบิ่งน่ะมันอยู่ข้างสนามเด็กเล่นเด็กน้อยเนาะพี่น้องอืมเบิ่งนี่ล่ะอืมสวยงามจ้ะพุ่นน่ะเต็มปั่นจักรยานมาเจอสวนทิวลิปทุกคนดูสิสวยงามงามหลายพี่น้องเบิ่งดอกทิวลิปกำลังสิบานฮู้อย่างงามอันสีน้ำเงินนี่มันเป็นบอนสัตว์อันนี้หยังรถไฟฟ้าเด้พี่น้องเนี่ยเพราะว่าอยู่สวีเดนนี่เขารณรงค์เนาะแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์อันอิหยังเกาะอันซอยมลภาวะลดมลภาวะเป็นพิษเนาะเขาก็ใส่รถไฟฟ้าหลายเนาะพี่น้องเขาก็มีบริการประชาชนนี่จ้ะเป็นเสาชาร์จชาร์จอันรถเนาะเสาชาร์จรถไฟฟ้าพี่น้องโอ้ยดงทิวลิปพี่น้องงามหลายพุ่นน่ะออนซ่อนนี่เพิ่นกำลังสิบานเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นอาจสิบานกว่านี้เนาะคงจะสวยนะเดี๋ยวมื้ออื่นถ้าอันนี้ก็จะมาอัปเดตโอ้ยดอกเยอะมากเลยทุกคนเอ้ยเบิ่งแหน่ออนซ่อนนี่ดอกอันนี้นี่เดี๋ยวเพิ่นออกบานมากกะงามเด้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ สวยมากเลย <laughs> มันอยู่บริษัทอิหยังบ่รู้แต่ว่าไคซ่าก็มาถ่ายเอาเพิ่นคงบ่ว่าดอก ว้าว สวยงาม สวยงามมากเลยดูสิ มันจะเหมือนทุ่งทิวลิปเลยนะทุกคน เบิ่ง ออนซอนงามหลาย เนาะ สีสวยงามเด้อพี่น้อง คันเพิ่นยามเพิ่นบานออกเนาะ ก็จะงาม ไปต่อทุกคน ถึงบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาไปอัปเดต อัปเดตสวนหน่อยพี่น้อง โอ้ นี่ทางไปสวนก็มีต้น ต้นฟันสิงโตพี่น้องเบิ่งแหน่อวบๆเลยนั้น หลายต้นเลยนะ ไปเบิ่งว่า ผักที่ไคซ่าปลูกไว้งอกยัง ถั่วเนาะพี่น้อง คงยังบ่ทันเกิดดอกนี่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย เอาบักถั่วมาปลูกพี่น้องยังบ่ทันเกิดดอก หืม กระเทียมป่าที่เอามาหว่านไว้เบิ่งแหน่ล่ะ เกิดแซวเลยพี่น้องเบิ่ง มีแต่กระเทียมป่าเลยนะเนี่ย อันนี้จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งปิ้งย่างเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากปิ้งย่างจะปาร์ตี้อิหยังซี้เนาะ ก็เราก็มานั่งปิ้งย่างบ่อนนี้ล่ะพี่น้อง ยามแดดแดดเนาะ เอาบ่อนปิ้งย่างไว้บ่อนนี้ก็นั่ง มีโต๊ะมีเก้าอี้ ให้นั่งพร้อมจ้ะ อัปเดตสวนดอกไม้อีกก่อนพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ยังไม่บาน แดดดีมื้อนี้พี่น้อง ยังบ่ทันบานเลยมื้อนี้ เบิ่งไคซ่าเอาอันนี้ออกให้เพิ่นล่ะ เอากิ่งเก่าๆออกแล้ว ดูสวยงามเด้พี่น้องเบิ่งแหน่ เป็นดอกตุ่มๆ เต็มเลยจ้ะดอกตูมเต็ม เยอะแยะเลยเบิ่งแน่น่ะมีดอกซุช่อเด้พี่น้องเบิ่ง มีดอกทุกช่อ นี่สิพาไปเบิ่ง นี่ดอกอันนี้ไคซ่า ออกดอกหลายแล้วเด้พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ พุ่นน่ะ อืม เพิ่นออกดอกมาหลายแล้วจ้ะ พุ่น ดอกระฆังเหลืองพูนสวยงามเยอะแยะเลย กำลังออกดอกสวยงามเลยจ้ะ นี่ ตัวนี้ อือหือ กอนี่ดอกเต็มเลยจ้ะ หุ่นกอหนึ่ง สวนน้อยหน้าบ้าน มาอัปเดตต้นบักอื้อให้เบิ่งพี่น้อง บักอื้อหน่วยน้อยน้อยงามๆแหละพี่น้อง เอาเม็ดเพิ่นลองมาเพาะเบิ่ง เพิ่นเกิดอยู่จ้ะ แต่กระถางอื่นบ่เกิดเด้พี่น้อง นี่ อันนี้ก็บักอื้อคือกันจ้ะ แต่เพิ่นบ่เกิด ก็งงว่า เพาะมื้อเดียวกันเด้พี่น้อง แต่เพิ่นคือบ่ทันเกิดบุนี่กระถางหมู่นี่ แต่ว่าสองกระถางนั่นเกิดแล้วจ้ะ เกิดทั้งสองเม็ดเลยจ้ะ เพราะไคซ่าใส่ไปกระถางละสองเม็ด อันนี้เกิดทั้งสองกระถาง ก็มาลุ้นต่อไปนะจ๊ะ ไคซ่าก็จะรอให้เพิ่นใหญ่ก่อนจักหน่อยจั่งสิเอาไปลงแปลงสวนน้อยจ้ะ เราก็มาลุ้นเบิ่งว่าปีนี้สิได้กินหน่วยบักอึน้อยบ่พี่น้อง